เกิดสัญญาณ Buy Signal ที่ Time Frame ห้า นาที
เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครที่ใช้ฟิวเจอร์แล้วเป็นเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ไหมครับ วันนี้ผมจะลองพาทุกคนเนี่ยไปใช้ฟิวเจอร์ในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับ นอกจากการที่เราใช้ในการแทงขึ้นแทงลง ผมสมมุติเหตุการณ์อย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราซื้อบิตคอยน์ที่ราคา ห้าหมื่น จำนวนหนึ่งบิตคอยน์ซื้อ spot เลยนะ จ่ายเงินไปแล้วเราได้บิตคอยน์มาจริงๆเลยนะ แล้วราคาบิตคอยน์เนี่ยขึ้นไปที่ หกหมื่น ก็เท่ากับว่าเรากำไร หมื่น ถูกไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองเคสนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยทำการขายไปเลย เราก็จะได้เงินกลับมา หกหมื่น ถูกไหมครับ ก็เป็นทุน ห้าหมื่น แล้วก็เป็นกำไรอีก หมื่น รวมกันเป็น หกหมื่น ใช่ไหมครับ สมมุติว่าราคามันร่วงกลับมาที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วเราก็ช้อนซื้อไป ก็เท่ากับว่าเราต้องใช้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน ในการที่เราจะได้หนึ่ง บิตคอยน์มาถูกไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยเราซื้อบิตคอยน์ที่ราคา ห้าหมื่น แล้วเราไปขาย หกหมื่น ราคาลงมา ห้าหมื่นห้าพัน เรากลับมาซื้อเนี่ยเท่ากับว่าต้นทุนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้าหมื่น เป็น ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ในระยะยาวเนี่ยเราทำการซื้อขายซื้อขายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนของ บี ที ซี ของเราเนี่ยมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงขาขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ คราวนี้เราลองมาดูรูปแบบที่สองนะครับ คือการที่เราขายโดยใช้ฟิวเจอร์ในการขายนะครับ สมมุติว่าแบบเดิมเลยนะครับ ราคาที่ ห้าหมื่น เราซื้อไปหนึ่ง บี ที ซี ถูกไหมครับ ราคาขึ้นไป หกหมื่น เราไม่ขายหนึ่ง บี ที ซี ครับ แต่เรา short future ขนาดสัญญาหนึ่ง บี ที ซี แทน คราวนี้ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันลงมาที่ ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ก็เท่ากับว่าเรากำไรจากการ short future ห้าพัน ถูกไหมครับ แล้วเราก็กำไรจากการที่เราถือ บี ที ซี มาเนี่ย ห้าพัน คราวนี้เราก็ปิด short future ก็เท่ากับว่าเราได้กำไรมาแล้ว ห้าพัน แต่จะเห็นไหมครับว่าต้นทุนของ บี ที ซี ของเราเนี่ยยังอยู่ที่ ห้าหมื่น เหมือนเดิมเลยนะครับ คราวนี้สมมุติว่าราคามันกลับไปที่เดิมเนี่ยเราก็อาจจะสามารถ short ได้ใหม่ แล้วถ้าราคามันร่วงกลับมาที่เดิมเนี่ยเราก็สามารถปิด short future เพื่อทำกำไรได้อีก หรือถ้าสมมุติว่าราคามันขึ้นไปที่ หกหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วเรา short future แล้วราคามันไปต่อเนี่ยก็เท่ากับว่าฟิวเจอร์เราเนี่ยก็จะขาดทุนใช่ไหม แต่ว่าตัว spot ของเราเนี่ยมันก็ยัง run กำไรต่อใช่ไหมครับ คราวนี้เมื่อมาหักลบกันแล้วเนี่ยมันก็มีค่าไม่แตกต่างอะไรจากการที่เราขายบิตคอยน์ไปจริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มโอกาสในการที่ว่าถ้าสมมุติว่าราคามันเกิดปรับตัวลงมาจริงๆตามที่เราคาดการณ์เนี่ยเราสามารถปิดทำกำไรจากฟิวเจอร์โดยที่สินทรัพย์ของเรานะครับยังต้นทุนเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขายสินทรัพย์นั้นไปจริงๆครับ แต่ว่าเราทำการ short future นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับมุมมองการใช้ฟิวเจอร์ที่นอกเหนือจากการแทงขึ้นแทงลงครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Sigma Dev ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ